เกษตรลงมือทำสวัสดีครับ วันนี้หลังจากแก้ไขเตารอบสองนะครับ ลืมถ่ายให้เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ผมใช้ปูน ผสมขี้เถ้านะครับ ผสมขี้เถ้าปูนเพียวๆนะครับ ไม่ได้ผสมทรายนะครับ ผสมกับขี้เถ้าแล้วก็ฉาบรอยต่อวงท่อข้างในครับ นี่กำลังจะ จุดครับ รอเตาติดอยู่ครับผม นี่ครับตั้งแต่เช้าครับยังไม่ติดเลย เป็นแค่ไอร้อนเฉยๆ นะครับ มาชมต่อนะครับ ว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับ ชมบรรยากาศการเผาถ่านครับผม วันนี้มีลมจากทิศเหนือมานะครับ ควันก็เลยปลิวไปทางทิศตะวันตก นะครับ นี่อันนี้เราเตาติดอยู่ครับ ควันยังไม่เยอะนะครับ คือเราปิดแค่ ขอบ ทางปากเตานะครับเปิดข้างหลังไว้อยู่นะครับยังไม่ได้อุดทั้งหมด นะครับ ควันก็ยังไม่ค่อยออกปล่องครับแต่ว่าเตายังไม่ติดนะครับ นี่ต้องให้มันระอุไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าคราวก่อนผมใช้น้ำดับนะครับอาจจะติดยากหน่อย นะครับ อันนี้ก็ต้องรอนะครับเป็นประสบการณ์ครับ ที่เรา ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ในการทำเตาเผาถ่านนะครับ แบบนี้ก็ง่ายดีครับ อันนี้เป็นต้น อะไรนะต้นคูนครับ ตัดทอนกิ่งทิ้งนะครับ ก็ลองเอามาเผาดูใช้เองในครัวเรือนครับ นะครับ เหลือก็แบ่งปันขายครับ นะครับนี่คือท่อเก็บน้ำส้มควันไม้ใช้ในสวนครับ นะครับ ก็ วงท่อนะครับก็240เนาะ2อันก็ตก500นะครับ แล้วก็ ถ้าท่อใยหินไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับอันนี้ ของเก่าที่สวนเนาะ ผมใช้ท่อเหล็กนะครับแล้วก็มาต่อท่อใยหินข้างบนนะครับ บางคนอาจจะใช้ท่อใยหินเลยถ้าหาได้ก็ถูกดีครับ แต่ที่ผมมีท่อเหล็กเพราะว่าทำ เตาแบบเขาเรียกอะไร ถัง200ลิตรมาก่อนนะครับมันก็เลยมี นะครับ ฝาปิดผมใช้เป็น แผ่นสันไทยเก่านะครับที่รีดลอนแล้วเอามาทุบให้แบนแล้วก็ ยิงสกรูนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับโครงเหล็ก เศษโครงเหล็กเก่าๆนะครับ ก็ลองดูว่าจะทนขนาดไหนครับ แต่เตานี้ทนแน่นอนครับ เพราะเราแค่ใช้วงบ่อเป็นช่วยเสริมผนังเตาเฉยๆนะครับ จากการเผาคราวก่อน เก็บความร้อนได้ดีมากครับ ดับยากมาก นะครับ ต้องใช้น้ำช่วย นะครับ ก็ติดตามชมครับ เดี๋ยว ถ้าเปิดเตาก็จะมาถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งครับผม เกษตรลงมือทำ สวัสดีครับ